สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้ มาแล้วค่ะ ฟ้าบันดาลทรัพย์ค่ะ
ครับ
ขอบคุณ เอฟ ซี ใจดีที่เพิ่นส่งข้อมูลให้เนาะ
ครับผม
ค่ะ ขอบคุณฟ้าบันดาลทรัพย์ ขอบคุณแนวทางที่ว่าเอามาจาก
แอดรุจิเลศครับผม
ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณเด้อค่ะ แนวทางเมื่อกี้นี่ฟ้าบันดาลทรัพย์ ประกบคู่บ่เข้าเด้อค่ะท่านผู้ชม
แม่น
เข้าแต่ตัววิ่งคือหก
ครับ
ค่ะ แต่ว่า เอฟ ซี ว่าตามเลยน้ำเชียเพราะว่า ปีหนึ่งเพิ่นน่าจะหลุดประมาณสามงวด
ตัวประกบเนาะ
แม่นตัวประกบค่ะ เสียอยู่เด้อค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าน้ำเชียเห็นมาหลายงวดแล้ว
ครับ
ค่ะ เลขแปดคู่เด้เนาะเฒ่า
แม่นแปดคู่
ค่ะบนล่าง
บนล่างครับผม
ค่ะ หลุดห้างวด ปีหนึ่งน้ำเชียก็ถือว่าสุดยอดแล้ว
ครับ
ค่ะ เอาอยู่ค่ะ
อย่างหน่อยก็คือเขาจักสามสี่งวดนี่สิเนาะจังค่อยไปรุดเทื่อหนึ่งครับผม
ค่ะ ค่ะ เอาไปเบิ่งกันเลยเนาะค่ะงวดนี้ค่ะเอาค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ฟ้าบันดาลทรัพย์ค่ะ ขอบคุณข้อมูลจาก
แอดรุจิเลศเด้อครับผมครับแอดรุจิเลศ
ค่ะแอดลุจิเลศค่ะ
ครับ
ข้อมูลเพิ่นลงเพิ่นลงไว้เนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะเพิ่นอยู่ใกล้ตลาดเด้นี่
<laughs> เพราะเป็นเด็กหนังสือ
เนาะ อืม
แล้วก็ขอบพระคุณนั่น ฟ้าบันดาลทรัพย์เนาะครับผม
เอฟซี ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ใจดีที่เพิ่นส่งข้อมูลให้พร้อมเนาะ
ครับ
ค่ะ น้ำเชียก็บ่ได้อยู่ใกล้ตลาดเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ
ว่าหันเขาตัววิ่งครับผม ปกติจิประกบคู่กันมาตลอดเด้
อืม
มา
เขาวิ่ง
หูทางนำ
ปาดหกดังอีหลีเด้เฒ่า
หกดังอีหลีครับ
มาอีหลี
เปิดมองได้ก็มีแต่หกครับผมสองน้ำเชื่อ
ต้องขอบคุณกองฉลาก
<laughs> แต่ว่าออกตัวเก่านี่แล้ว
<laughs>
<laughs> จะเก็บขอบคุณดีวะ
ค่ะ
ครับ
เอา กะกะขอบคุณเนาะเพิ่นก็ออกเลขงามอยู่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
จังเลขสามหนึ่งจังซี่ เอฟ ซี ก็เห็นหลายอยู่ค่ะ เห็นหลายรู้ๆกันอยู่สามหนึ่งเนี่ย
ออกยาก
ค่ะ
เอามาแล้วครับผม งวดนี้ครับ
ค่ะ
ฟ้าบันดาลทรัพย์ วิ่งบนล่าง
ค่ะ
เจ็ดกับศูนย์ครับผม
ค่ะ
ครับสองตัวมาหนึ่งตัว เอาชุดประกบคู่บนล่างได้ครับผม ชุดเต็มคือเก่า เจ็ดสองเจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดสามเจ็ด ศูนย์สี่ศูนย์หก ศูนย์ห้า และศูนย์แปดครับ นี่แหละครับผม
ตัวข่อยมัก
น้ำเชี่ยสอบส่วนตัวได้ครับพี่น้องครับ
อืม ความฝัน
หนึ่งเจ็ดกับห้าศูนย์
ค่ะ
ฝันดีต่องวด
ฝันดีต่องวดที่น้ำเชี่ยวเว้าอยู่ในคลิปอัน
เสือตกถังเนาะ
เสือตกถังค่ะท่านผู้ชม เสือตกถัง ฝันดีฝันดีแต่ว่าน้ำเชี่ยมักเจ็ดเพิ่นเด้อค่ะขออนุญาตเด้อค่ะ ขออนุญาตข้อมูลตัวเลขเนาะ
ครับผม
ค่ะเจ้าของช่องมักค่ะท่านผู้ชมก็เลยขีด ที เอฟ ซี เพิ่นมักนำคันเพิ่นบ่มักกะ อันเบิ่งตัวใหม่ไปเด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ
แม่น
ค่ะ มักเจ็ดฝันเห็นปลาซั่นเด้ค่ะ ฝันเห็นปลาที่ความฝันอยู่ เสือตกถังนั่นล่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ อันนี้ห้าศูนย์มาแต่ไสก็สิเป็น
ฟันเห็นหมา
ฝันเห็นหมาแบบเพิ่นย่างอันมันเป็น หลุมอะนะ
อ่าเป็นห้อยเพิ่น
<laughs> ฝันดีเนาะค่ะท่านผู้ชมช่วงนี้เนาะ คันจิตนิ่งก็ฝันคันจิตบ่นิ่งคิดหลายเนี่ยโอ้เฮ็ดจังไดก็บ่ฝันค่ะ คักว่าเฒ่าเอ็ดเบนต้น
แอดเป็นต้น
ค่ะ
บนอย่างเดียวได้ครับผมนี่
อืม
หก
บ่แม่นงวดที่หกแล้วบ่เฒ่าเขา
แม่น
เลขวิ่งบน
ถ้าเอาพอสำเนียงมาตัดกันเหลือตัวเดียวอีก
อืม เป็นไดเฒ่านี่
นี่นะนี่ไหม ครับ เอาน้ำเกือบหมดเลยแต่ว่าบ่เอาหกหาซื้อ
โอ้ยก็เป็นคือจัง เอฟ ซี เพิ่นนั่น
ครับ
เอฟ ซี เพิ่นว่านี่แม่เฒ่า เลขเลขน้ำเชี่ยนี่
แม่น
อันนี้ฟังจาก เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์เด้อค่ะ เพิ่นว่าเอาหมดซุโตดิน้ำเชี่ย
ยกเว้นหกหา
ยกเว้นหกห้าแต่ว่าเพิ่นวิ่งเพิ่นได้อยู่เฒ่า เพิ่นว่าฟ้าวลงแน่
เขามาเสียบ่ได้ยังเลย
เดี๋ยว เพิ่นว่าฟ้าวลงแน่เฒ่า
ฝ่าบ่ได้เด้อครับผมครับ ต้องวิเคราะห์อีกจักหน่อยอยู่
ปาดกะท่านผู้ชมน้ำเชี่ยนั่งเป็นมือพุ่นเด้เนี่ย
แม่น
นั่งเป็นมือแบบเข้าใจ เอฟ ซี โอ้นเข้าใจเซียนเพิ่นเลย ฟ้าวบ่ได้อีหลี เทิงเทิงสินำเสนอก็เทิงย้านหลุดเทิงย้านพลาดเนาะค่ะ
ครับ
นั่งเป็นมือ เบิ่งแน่เฒ่า ประสบความสำเร็จค่ะท่านผู้ชม เน้นให้ เอฟ ซี พร้อมสามคู่
แม่นเพราะว่าสองชุดนี้ เข้าก้อนหน้านั้นครับผมก็เลย
อืมก็เลยมาเฮ็ด
แม่น
นี่ค่ะ
ชนกันอยู่สามคู่อีก
อย่าอย่าเพิ่งว่าเด้อค่ะท่านผู้ชมเอาต้านเก่ามาให้เบิ่งคือทวนแล้วก็ให้ เอฟ ซี รอจังซี่นะ
แม่น
ครอบว่าอยากให้ เอฟ ซี เพิ่นถูกจังซี่ค่ะความหมายของอ่า
จับจุดเอา ครับ
ทางช่องค่ะ เอาแต่ใบเก่าขึ้นมาโชว์จังซี่ ก็อยากให้เพิ่นถูกนะ เนาะ
แม่น
ค่ะ
อาจารย์เก่ง โอ้ คู่ทางอีกสามหาสามหก
นี่เนาะเฒ่า
แม่น
อาจารย์ ช่วงนี้อาจารย์ประกบคู่บ่เข้า
เพิ่นให้แปดสามหก
อืม
เก้าสามหกว่าไง น่ากลัวมากเลย
พี่เลขอยู่พี่
ครับ หลักหน่วยก็เดินดี
หลักหน่วยเดินดีค่ะท่านผู้ชม คนบ้านเอง
อาจารย์คนบ้างเอ็นโอ้หกตัวเดียว
ค่ะ
สี่หก
รู้สึกว่าเพิ่นสิให้วิ่งล่างกับเขาที่เถานี่อุ้ยอาจารย์แต้มเดียว นี่แม่
แม่น
น่าเสียดายเนาะ
ครับ
ค่ะเอาค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้
ฟ้าบันดาลทรัพย์ครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ครับวิ่งไม่พลาดประกบคู่ก็ถือว่าเดินดีแล้วครับผมเพิ่งจะ
ค่ะ
เฉียดไปหมดว่างหันเองครับผมครับ
ว่างหันนี่เลขวิ่งฟ้าบันดาลทรัพย์กับเอ่อเสียตกถังบ่ชนกันเนาะเถา
ครับ
เอ๊ะหรือว่าชนกันเถา
คนใดหนึ่ง
บ่ชนกันเถา
แม่นบ่ชนกัน
อืมเพิ่นได้หนึ่งกับเจ็ดเนาะ
ครับ
ค่ะ
เพื่อหนึ่งได้หกกับสอง
อืมผู้หนึ่งไปบนก็ไปล่างค่ะผู้หนึ่งไปบนก็ไปล่างงวดนี้น้ำเสียจะเอาให้ เอฟ ซี เบิ่งประกบโตเดียวกันอีกเท่ากันหนึ่งเจ็ดแม่เฒ่า
อืม
ศูนย์ห้าสองคู่บ่เฒ่า
สองคู่
ตัวมักพร้อม
ตัวมักน้ำเชียอีก
จะไปซื้อลอตเตอรี่อุ้ยท่านได้ออก
จะเข้าหมดแล้วสองมือสามมือ
อืมแต่ว่าเลขความฝันน้ำเสียพยายามไปขามโค้งเนี่ยนะคะ เอฟ ซี เพิ่นเพิ่นจับจุดได้แล้ว
แม่น
ค่ะไปขามโค้งนี่เด้อค่ะเอาน้ำเสียก็จะปล่อยแต่เลขเด่นไปก่อนเนาะช่วงหลังนี่โอ้ยช่วงต้นคลิปนี่เนาะ
แม่นต้นงวดเนาะ
ช่วงต้นงวดเนาะ
ครับ
ค่ะคลิปต่อไปเลขวิ่งแม่นๆเหมือนกันค่ะท่านผู้ชมเอาค่ะท่านผู้ชมก็ได้เห็นกันแล้วตัวได้เท่า
งวดนี้ได้เจ็ดกับศูนย์นะครับผมครับเจ็ดกับศูนย์
ค่ะ ขออนุญาตเน้นสองคู่ตามความฝันของน้ำเชี่ยเด้อค่ะท่านผู้ชม
ตามความฝันเนาะ ครับ
ค่ะตามความฝันของน้ำเชี่ยฝันละเด้ค่ะท่านผู้ชมฝันดีน้ำเชี่ยช่วงนี้
ครับ
มีช่วงบ่ฝันพร้อมเด้อค่ะจิตบ่นิ่งก็บ่ฝันเด้อค่ะท่านผู้ชม
แม่น
โอ้แต่ว่าฝันงวดว่าหันนี่แม่นอยู่เดะค่ะฝันแม่นอยู่
แต่ว่าจิไปขามโค้งดีเนาะ
อืมอย่าลืมเด้อค่ะแต่ว่า เอฟ ซี เพิ่นจับจุดได้แล้วเดะเฒ่าเลขฝันน้ำเชี่ยเพิ่นจะไปข้ามโขงก่อน
ครับ
ค่ะปลาติดตรงแล้วค่ะท่านผู้ชมมีแต่ปลานิ่นกับปลากลางหลายๆค่ะ
ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนปลาตะเพียนมีแต่ตัวใหญ่ๆอันขาวจูนพูนอยู่ค่ะท่านผู้ชมค่ะงามค่ะอีหลีปลานิ่นก็เป็นตัวปลานิ่นเลยค่ะติดตรงโอ้เพิ่นให้เพิ่นให้น้ำเชี่ยน้ำเชี่ยก็เอาตัวค่ะนี่ล่ะค่ะแต่ว่าความฝันน้ำเชี่ยเว้าอยู่คลิปของอันเสือตกถังเนาะ
ครับ
ค่ะ ศูนย์กับเจ็ดค่ะ เอาคลิปต่อไปน้ำเชี่ยก็จะนำเสนอเลขวิ่งเก็บเลขวิ่งไปก่อนเนาะค่ะช่วงนี้เนาะ
ครับ
ค่ะตามสเต็ปเก่าค่ะอ่าแต่ว่าช่วงนี้ก็สิมีแต่วิวเฮียนแน่นะคะท่านผู้ชมเฮียนน้ำเชี่ยกับเฮียนน้องพี่
ครับช่วงนี้ก็ฝนตกนำครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ไปถ่ายวิวลำบากอยู่
แม่น เอฟ ซี เพิ่นก็ว่าเมื่อไหร่จะออกไปข้างนอกอยากดูวิวแต่ละจังหวัดของภาคอีสาน
ครับ
ค่ะตอนนี้มันฝนตกค่ะท่านผู้ชมเทิงหาค่าน้ำมันอยู่ <laughs> เอาแจ้ง เอฟ ซี ก่อนค่ะว่าเซรั่มกับสบู่หมดเด้อค่ะช่วงนี้
ครับ
ค่ะบริษัทเพิ่นขายดีมากค่ะแล้วก็เอ่อ เอฟ ซี เพิ่นก็สั่งจองมาเยอะมากของน้ำเชี่ยตอนนี้เพิ่นจองมาก่อน
ครับ
ค่ะคนเก่าเพิ่นจองมาหลายค่ะ
แม่น
อ่าอีกสัก สามสี่มื้อค่ะบริษัทเพิ่นจะค่อยสิส่งมาให้เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ถ้าของมาถึงแล้วน้ำเชี่ยจะประกาศบอก เอฟ ซี อีกเทื่อหนึ่งเนาะ
ครับผม
ค่ะช่วงนี้เซรั่มกับสบู่หมดค่ะหมดเอามาเท่าใดก็หมดเนาะเฒ่า
แม่น
ค่ะขอบคุณ เอฟ ซี เด้อค่ะที่เพิ่นใส่ถูกเนาะ
ครับ
หน้าเพิ่นใสขึ้นค่ะท่านผู้ชมค่ะใสขึ้นฝ้าแล้วก็กะเพิ่นจางออกค่ะ
แม่น ถือว่าอ่าดูจากที่ว่าเพิ่นกลับมาสร้างอีกแล้วครับผม ครับถือว่าประสบความสำเร็จอยู่
อืม แม่น
ในการดูแลแต่ว่าเดี๋ยวแต่ท่านเด้อบางคนเพิ่นก็ใส่ถือบางคนก็ใส่บ่ถือลองเอาไปใส่เบิ่งครับ
แม่น คือกันล่ะเฒ่าบางคนก็บ่ถูกเลขคือเฮาจั่งซี้เออบางคนเพิ่นก็ถูกจั่งซี้ค่ะท่านผู้ชม
ครับ แม่น
คัน เอฟ ซี ถามนำเชียว่าเป็นตาใช้ถูกบ่บ่รู้คือกันค่ะ
ต้องลองเบิ่ง
ต้องลองคือน้ำเชียนี่ลองไปทั่วค่ะ
ครับ
มาจุดอยู่ตรงนี้เนาะ
แม่น
หยุดอยู่ตรงนี้คือ เอฟ ซี บางท่านค่ะเดี๋ยวนี้ของหมดแล้วค่ะอีกสัก สามสี่ มื้อค่ะถ้ามาน้ำเชียก็สิรีบแจ้งบอก
ครับ
เอฟ ซี แล้วก็เพิ่นก็สั่งจองมาหลายค่ะ
ครับ
สำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าเลขวิ่งอีกค่ะท่านผู้ชมแม่นๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ